สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันพุธที่ 21 สิงหาคม 2567 กันนะครับ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้รับรายงาน ผลกระทบจากฝนตกหนัก และฝนสะสมในพื้นที่ภาคเหนือดังนี้ครับ วันที่ 19 สิงหาคม 2567 ในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ได้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และเศษกิ่งไม้ติดบริเวณคอสะพาน และมีน้ำท่วมขังบนถนนครับ และวันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567 เกิดฝนตกหนัก ในพื้นที่อำเภอร้องกวาง ทำให้มีน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตรครับ ต่อไปเรามาติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันกันนะครับ
ตรวจอากาศเมื่อวานนะครับผม ฝนที่ตกในภาคเหนือเนี่ย ตกในหลายพื้นที่นะครับแล้วมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่นะครับผมแล้วก็ปริมาณฝนที่วัดได้สูงสุดเนี่ยวัดได้ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับ 81.1 มิลลิเมตรนะครับผมสำหรับการคาดหมาย สภาพอากาศในวันนี้ครับเป็นอิทธิพลของร่องความกดอากาศต่ำนะครับที่ยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยนะครับประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียและเวียดนามตอนบนนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมบ้านเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ภาคเหนือของเราเนี่ยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะครับผมในช่วงเช้านี้จะเห็นว่า ภาคเหนือของเราเนี่ย เมฆปกคลุมท้องฟ้าค่อนข้างมากนะครับผม แล้วก็ฝนที่ตกลงมาในช่วงเช้านี้จะเห็นได้ว่าฝนตกในหลายพื้นที่แล้วก็ในหลายจังหวัดของภาคเหนือนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางบริเวณภาคเหนือตอนบนครับสำหรับการคาดหมายปริมาณฝนในวันนี้จะเห็นว่าฝนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้เป็นบางแห่งนะครับพรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝนส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนบนของภาคเช่นเดียวกันครับ สำหรับการคาดหมายอุณหภูมิครับบริเวณภาคเหนือตอนบนช่วงบ่ายวันนี้ครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27-29 องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 23-25 องศาสำหรับบริเวณภาคเหนือตอนล่างสูงสุดบ่ายวันนี้อยู่ที่ 30-33 องศาต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ที่ 24-26 องศา
สุดท้ายนี้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ตัวนะครับ และหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 053-277919 หรือติดตามข่าวสารทางเว็บไซต์ Facebook แล้วก็ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน